เรากราบพระก่อน อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะถ้าเป็นหลายคนว่ามะถ้าเป็นคนเดียวว่ามิอันนี้ถือว่าหลายคน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ต่อไปเราจะสมาทานพระกรรมฐานก่อนจะสมาทานพระกรรมฐานโดยการว่านะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมาหังพันเตภควา อัตตภาวัง ตุมหากังปริจาชามิ ข้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอมอบอัตภาพร่างกายชีวิตนี้เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ที่จะปฏิบัติพระกรรมฐานโดยการตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพันหน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อหังวิปัสสนา กัมมัฏฐานังสมาธิยามิ สัพพทุกขะ นิสรณะ นิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานพระกรรมฐาน แม้ในครั้งที่สองแม้ในครั้งที่สามข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานซึ่งพระวิปัสสนากรรมฐานเพื่อที่จะกระทำพระนิพพานให้แจ้ง อันเป็นที่สิ้นไป แห่งกองทุกข์ทั้งปวงเทอญ